16 นะครับ ชายคนหนึ่งเล่นสกีโดยเลื่อนสกีนะครับด้วยความเร็ว 9 เมตรต่อวินาทีลงจากเนินสกี ที่ลาดตรงและไม่มีความเสียดทานเป็นระยะทาง 9 เมตร พบว่ามีอัตราเร็วเป็น 15 เมตรต่อวินาทีจงหาความชันของเนินสกี นะครับ ทีนี้ คำว่าความชันนะครับ ความชันของเนินสกีเนี่ยเฉพาะความชันก็หมายถึง ค่า slope หรือว่าหาได้จาก tan theta นั่นเอง โดย theta นั้นเป็นมุมที่ทำกับแนวระดับนะ เพราะฉะนั้นผมสามารถวาดรูปคร่าวๆได้แบบนี้ ตัวนี้คือ theta ใช่ครับ ต้องทำกับแนวระดับนะ แล้วก็ข้างบนนะครับ ก็คือชายคนนี้ที่กำลังเล่นสกีลงมานะครับ ด้วยความเร็ว 9 เมตรต่อวินาที นะครับ เคลื่อนลงมาตามแนวนี้ นะครับด้วยทาง 9 เมตร นะครับ ตามแนวพื้นเอียงตรงนี้นะครับ แล้วก็พอมาถึงตำแหน่งพื้นล่าง ปลายล่าง ความเร็วของเขากลายเป็น 15 เมตรต่อวินาที โอเค เพราะฉะนั้นผมสามารถหา tan theta ได้โดยอาศัยกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับค่อยๆทำไป ผมสมมุติว่าตรงนี้นะครับความสูงจากพื้นล่างเนี่ยคือ h ซึ่งผมก็จะให้พื้นล่างเป็นระดับอ้างอิงถูกไหมเราทำมาบ่อยแล้วโจทย์แนวนี้ ให้พื้นล่างเป็นระดับอ้างอิง เราก็ใส่เลยว่าให้ข้างบนเป็น A ก็ได้ครับ จุด A ตรงนี้เป็น B ก็อ้างกฎรับพลังงานว่า E ที่ A เท่ากับ E ที่ B อีกใช่ไหมครับ E ที่ A เท่ากับ E ที่ B นะเพราะที่ A ครับ มีพลังงานอะไรบ้าง 1 A มีความเร็วนะครับ ใช่ไหมก็ต้องมี1/2พลังงานจลน์ถูกไหม1/2 MVA กำลัง2 2นะครับ จุด A มีความสูงเมื่อเทียบกับระดับล่างนะครับ แสดงว่า A ก็ต้องมีศักย์โน้มถ่วงบวกเข้าไปครับ mgh นะครับ เท่ากับที่ B เป็นระดับอ้างอิงศักย์โน้มถ่วงตัดทิ้งใช่ครับ ต่ำสุดละพูดง่ายๆแต่ B มีความเร็วอยู่ก็ต้องเป็น1/2 mvb กำลัง2นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะเอา m ออกก่อนนะครับ m เดียวกันตัดทิ้งได้ แล้วก็เอา2คูณตลอด มันก็ได้เป็น va กำลัง2บวกกับ 2gh เท่ากับ vb กำลัง2 แล้วทีนี้ VA ครับ ก็คือ 9 กำลัง 2 ใช่ไหมก็เป็น 81 บวกกับ 2G ก็คือ 20h เท่ากับ VB 15 กำลัง 2 ได้ 225 นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ว่า 20h ก็เท่ากับ 225 ลบกับ 81 เพราะฉะนั้นจะได้ 20h เท่ากับ ตรงนี้ลบกันเป็นเท่าไหร่ครับ ได้ 4 ใช่ไหม ได้ 4 ได้ 1 ถูกไหม เพราะฉะนั้นจะได้ว่า h ก็คือเท่าไหร่144 ส่วน 20 ซึ่งก็เท่ากับ 7.2 เมตร โอเคนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือเราจะหา tan theta ได้ไงเอ่ย tan theta เราดูนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับ ถ้าผมจับ h ส่วน 9 มันก็คือ sin theta ถูกไหม ทีนี้จะได้ว่านะครับหนูก็แทน 7.2 ลงไป เท่ากับ sin theta เพราะฉะนั้นจะได้ว่า sin theta เป็นเท่าไหร่เอ่ย sin theta เป็นตัวนี้ออกมาเป็นอย่างต่ำเท่าไหร่ 7.2 ส่วน 9 ทำเป็นเศษส่วนนะครับเอาหารก่อนก็ได้เป็น0 จุดเท่าไหร่ 0.8 ใช่ไหม9 8 72 0.8 ก็คือ8ส่วน 10 8ส่วน10ทำเป็นอย่างต่ำก็คือ4ส่วน5มานะ4ส่วน5เพราะฉะนั้นผมแทรกตรงนี้นะครับ หมายความว่าโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ หมายความว่าเราสามารถหาแทนธีต้าได้แล้วนะครับจากการใช้อัตราส่วนไซน์เนี่ยตรงนี้ธีต้าใช่ไหมเขาบอกว่าไซน์ธีต้าคือ4ส่วน5ตรงนี้คือ4นั่นเองใช่ไหมตรงนี้5แสดงว่าด้านนี้คือ3เพราะฉะนั้นความชันก็คือแทนธีต้าจะได้ว่าแทนธีต้าก็คือเท่าไหร่แทนคือข้ามชิดก็เป็น4ส่วน3นั่นเองโอเคนะครับจบละ